สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ในช่อง YouTube ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มารับประทานอาหารมื้อเย็นที่ food court ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะฮะอยู่ที่บางใหญ่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปแลกบัตรก่อนนะฮะ ถึงจะไปซื้ออาหารได้นะครับ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ ผมก็มาสั่งร้านกระด้งอาหารตามสั่งนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ 60 70 80 นะฮะ ราคาอาหารที่นี่ที่ food court ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตบางบัวทองนนทบุรีนะครับ สำหรับ food court ที่เซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตที่บางบัวทองนะครับ ก็สามารถจ่ายเงินด้วยบัตรแรบบิตได้นะฮะ จ่ายค่าอาหารหรือว่าชำระเงินด้วย True Money Wallet ได้นะฮะ แล้วก็สามารถแลกบัตรของศูนย์อาหารจ่ายเงินได้นะครับ ได้ทั้ง 3 ตัวเลือกเลยนะฮะ ครับผมก็สั่งข้าวผัดหมูนะฮะ ราคา 60 บาทนะฮะเขาก็ใส่กระดาษมาให้อย่างดีนะฮะ เพราะว่าเขาก็ใส่ จานแบบนี้มานะฮะเป็นถาดนะฮะ โอเคครับ รสชาติก็โอเคฮะ แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงไปนิดนึงนะครับ แต่บรรยากาศโดยรวมก็โอเคนะครับ ก็ขอปิดคลิปณตรงนี้เลยนะฮะ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ คลิปเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ